สวัสดี
สวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่ดี้เลยค่ะ
พี่ดี้นะคะ โตสุขค่ะปัทมาปานทองค่ะ พี่ดี้เรียนคณะนิเทศศาสตร์ สาขานวัตกรรม และการสื่อสารค่ะ
ปริญญาตรี
ปริญญาตรีค่ะ
ทีละคนเลยทีละคนละแบมเลยแบมก่อนเลย
สวัสดีค่ะ แบมนะคะ นางสาวกันกนิษฐ์มั่งมีค่ะ จบคณะนิเทศศาสตร์ปริญญาโทค่ะ
เอ๋ไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๋ดวงพรแน่งน้อยนะคะ จบคณะศึกษาศาสตร์ค่ะสาขาบริหารการศึกษาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะปูนนะคะ ทัศนียารัตนวงศ์ค่ะ จบปริญญาโทนะคะ คณะรัฐศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุธิรสศรีเพชรหรือว่าพิซซ่ามูวี่นะคะ จบนิเทศศาสตร์ค่ะปโทค่ะ
สวัสดีครับ ผมเล้งณัฐพลดินดอนหวายครับ จบนิเทศศาสตร์ปโทครับ
สวัสดีครับสนุกเกอร์นะครับสถาบันนิติครับ จบนิเทศศาสตร์ครับระดับชั้นปโทครับ
ถามความรู้สึกค่ะวันนี้พี่ดี้ก่อนนะคะรู้สึกยังไงบ้างพี่ดี้
อ๋อพี่ก็คือมันเป็นความเขาเรียกว่าเป็นการรอคอยที่ยาวนานมาก เพราะว่าพี่จบอนุปริญญาตั้งแต่ปีสองสี่แล้วพี่สองสี่แล้วพี่ก็เก็บวุฒิบัตรไว้เพื่อจะเรียนต่อ แล้วก็อ่ะเข้าวงการงานเยอะไม่ได้เรียนอ่ะแต่งงานมีลูกไม่ได้เรียน พอลูกจบแล้วเราก็เลยมาสานฝันตัวเองด้วยการมาเรียนต่อให้จบ แล้วก็ได้ใส่เสื้อครุยนี่แหละค่ะ
ความรู้สึกทีละคน
สำหรับปูนนะคะปูนก็ขอขอบคุณนะคะมหาวิทยาลัยเพราะว่าการที่เราเป็นสื่อมวลชนนะคะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเวลาที่จะเรียน ซึ่งทางสถาบันเองเนี่ยเราก็มีสถาบันทางไกลนะคะ คือเราสามารถเรียนเสาร์อาทิตย์ใช้เวลาว่างได้ ก็คือจากการที่เราเป็นสื่อมวลชนนะคะแล้วก็มาทำงานตรงนี้ด้วยแล้วก็ได้เรียนด้วย ซึ่งสาขาที่ปูนเรียนเนี่ยก็คือรัฐศาสตร์มันเป็นการเสริมสร้างการงานไปพร้อมๆกัน แล้วก็ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยมากๆเลยค่ะ
พิซซ่ามูวี่เลย
เช่นเดียวกันค่ะ ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยมากๆค่ะ อย่างหนูเนี่ยเรียนปโทนิเทศศาสตร์ก็ถือว่าได้ใช้ศาสตร์วิชาความรู้ตรงส่วนนี้ค่ะ มาพัฒนาสื่อของตัวเองช่องของตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับผมก็ภูมิใจมากๆครับ ซึ่งผมขอเท้าความก่อนนะครับ คือผมเพิ่งรับปตรีไปตอนต้นปีที่แล้วนะครับ คือผมจบมาได้สองปีปตรีแต่ด้วยโควิดเพิ่งได้รับปริญญามาแล้วแล้วทีนี้คือปีนี้ก็ผมได้รับปริญญาสองใบทั้งปตรีและปโทก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีมากๆนะครับ
ค่ะแบมก็รู้สึกดีใจเหมือนกันค่ะที่ทางมหาวิทยาลัยแล้วก็ทางคณะนิเทศให้โอกาสได้เข้ามาเรียนค่ะก็อันนี้ก็เป็นใบที่สองของการเรียนเหมือนกันจริงๆตอนแรกยังไม่มี plan ว่าจะเรียนต่อแต่ว่าต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยที่ให้โอกาสก็วันนี้ก็เลยได้จบพร้อมกับพี่ๆที่น่ารักทุกคนค่ะ
ค่ะสำหรับเอนะคะ
เอ๋ไป
เอก็เป็นอ่า อ่าจบมาจากศึกษาศาสตร์เนาะซึ่งอ่าบรรจุข้าราชการครูแล้วนะคะ แล้วก็ได้โอกาสดีๆจากอ่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะ ได้ศึกษาต่อปริญญาโทเพื่อ ไปเบิกทางจะไปเป็นผู้บริหารนะคะ ต่อไปต้องขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
ครับสนุกนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเหมือนกันแล้วก็ขอบคุณวิชาเฮกด้วยนะครับที่มอบโอกาสในการเรียนครั้งนี้แล้วก็ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆที่จบจากที่นี่แล้วก็เป็นศิษย์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับขอบคุณครับ
อยากให้แบบกำลังใจคนที่กำลังเรียนอย่างเราอ่ะมีทำงานไปด้วยเรียนด้วยงานในวงการมันก็แบบค่อนข้างจะตึงๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีเทคนิคยังไงในการที่จะแบบเรียนให้จบให้เรียนให้จบอะไรแบบนี้ ที่ดีก็ได้
จริงๆก็แค่เราทำอะไรเราก็ตั้งใจทำในสิ่งที่เราตั้งใจนะคะ มันก็จะ เขาเรียกว่าบรรลุเป้าหมายได้อย่างที่เราหวังทำงานเราก็ตั้งใจทำงาน แล้วเราแบ่งเวลาที่เรามาเรียน เราก็ตั้งใจเรียนที่ว่าถ้าเรามีความตั้งใจแล้ว อะไรก็ไม่เกินกำลังพวกเราค่ะ
ตัวแทนสักคนก็ได้ค่ะ
ค่ะแบมรู้สึกว่า
เทคนิคแล้วก็ให้กำลังใจคนที่กำลังเรียน
จริงๆแล้วคนที่กำลังเรียนอยู่ถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะคือที่เนี่ยค่ะมีบุคลากรที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แล้วก็เพื่อนอย่างตัวแบมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะเวลาเรามีปัญหาอะไรเราก็จะปรึกษาผู้ใหญ่แบมคิดว่าเทคนิคที่ทำให้เราแบบเรียนได้สนุกแล้วก็เรียนได้จบก็คือการที่มีปัญหาอะไรเราก็ปรึกษาทางคณะหรืออาจารย์ได้เลย
มีใครมีแผนจะเรียนต่ออะไรอีกไหมคะ
ครับผมครับ
อ้าวผมเหรอผม
ก็ตอนตอนนี้ก็ขอบคุณทางท่านดาวแล้วก็ อาจารย์แม่ดรบางอ่อนด้วยนะครับ ซึ่งผมได้มีการพูดคุยว่าผมอยากศึกษาต่อ ก็คืออาจารย์แม่อนุมัติแล้วว่าให้ครับผมจะเรียนต่อด็อกเตอร์อีกครับ
เป็นด็อกเตอร์
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเรียนณัฐพลจะเป็นด็อกเตอร์
โอ้ยบอลลูน ต้องเหมือนเลยนะครับต้องกราบขอบคุณทางมหาลัยด้วยเพราะว่าตอนนี้เรียนปอเอกได้เทอมนึงแล้วครับ
เราเรียนอยู่ด้านไหน
เรียนนิเทศศาสตร์เหมือนเดิมเลยครับได้ต่อยอดไปเรียนหน้าได้ครับใช่ครับ
โอเคเรียบร้อยนะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวของพี่ดีคนเดียวมีของพี่ดีคนเดียวด้วยโอเคโอเคถ่ายรูปค่ะ
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ตอนนี้
ยืนยืนยืนถ่ายรูปกันนะครับ
เขาอยู่ไหนรู้ไหม
นะครับอ่า
มาค่ะมาค่ะมาค่ะ